ประมาณ
ประมาณ
21 ครึ่งได้ ประมาณนั้นแหละ 21 ครึ่ง ประมาณก็คลื่นก็ 3 เมตร ก็มาติดต่อ ติดต่อ ติดต่อ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ
มันม้วนมากับลมเลย
ม้วนมาเลยนี่ครับ กับลมมาเลย ลมก็ระดับ 5 เรือขึ้นไป ประมาณนั้น
ครับ ซึ่งเรือเสียหายสักกี่ลำได้
ก็คร่าวๆ ประมาณตอนนี้ก็ 20 เหลือลำ เดี๋ยวไม่รู้ตกไปเท่าเลย ก็ประมาณ 20 เหลือลำมาเลย
ครับ
ฝั่งนู้นยังไม่หมด
อ๋อ ฝั่งหัวพานนู้นใช่ไหม
หัวพานยังมีเลยครับผม โอ้ 4 แสน 4 แสนขึ้น
ประมาณ 4 แสนขึ้นนะ
เครื่องแล้วเนาะ
ครับ